เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย อ้าว อีเวนต์จบครับ
แล้วถุงผมล่ะ ถุงหายไปไหน
เราได้แค่8อ่ะ
เอ้า ถุงผมหาย
เราไม่ได้อะไรเพิ่มแล้วเหรอ เราไม่ได้อะไรเพิ่มแล้วเหรอ ได้อะไรเพิ่มอีกไหม
ถุงหายอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวหาให้ลูก แลกใหม่ได้ไหม
โอ้ไม่มี
วิ่งหาไปเรื่อยๆก่อน
ไม่มีทอง
โอ้นี่ไง เขาเข้ามาในแผนที่นี้ครับ กวางจะไม่กล้าเข้ามานะ ถ้าเกิดเจอต้นไม้พวกนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยไปอีกพื้นที่หนึ่งนะ
เข้ามาแล้ว
อ๋อ
อุ้ยสวยมาก
สวยมากครับ สวยมาก
แต่หนูไม่มีถุงจะทำยังไง หนูไม่มีถุง
ช่วงนี้ปัญหาถุงบั๊กเยอะนะครับ เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ
หนูอยากจะบอกว่าเจ้าอารมณ์อยู่ตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเราต้องขยายแคมป์ไฟครับ แล้วเราก็ช่วย เอลฟ์ทั้งหลายเพื่อที่จะเก็บ candy กันต่อไป
นี่ไง เอว